สวัสดีครับพบกับผมแดงมาเลยสืบลึกบอลสดทีเด็ด by แดงมาเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จัดลีกชั้นนำแถวยุโรปมาด้วยกันนะครับ4คู่วันนี้นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับผมลิก้าโปรตุเกสนะครับผมลาลิก้าสเปนนะครับผมแล้วก็กันโซเซเรียอานะครับวันนี้ก็จัดมาด้วยกันลีกละ1คู่นะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับผมก็มารับฟังกันเลยนะครับผมก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังกันนะครับผมก็อยากจะแนะนำในกลุ่มของผมก่อนนะครับกลุ่มของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบอลเต็งนะครับผมบอลสเต็ปหรือว่าบอลสดนะครับผมก็สามารถมารับฟังแนวทางได้ในกลุ่มนะครับก็มีค่อนข้างหลายคู่เลยทีเดียวครับในกลุ่มนะครับมีอัปเดตให้ตลอดรับรองนะครับใครที่ยังเล่นเสียอยู่นะครับผมหรือว่าอยู่กลุ่มอื่นแล้วเสียรายเดือนอยู่นะครับลองเปิดใจย้ายมาอยู่ในกลุ่มของผมดูนะครับในกลุ่มผมไม่มีการเก็บรายเดือนนะครับผมสมัครเข้ากลุ่มครั้งแรกนะครับเสียเพียงแค่100 บาทเท่านั้นซึ่ง100 บาทในการสมัครเข้ามาในกลุ่มนะครับก็จะเป็นเครดิตให้ทุกท่านเนี่ยนำไปลงทุนได้ด้วยนะครับผมเพราะว่ากลุ่มของเรานะครับเป็นกลุ่มสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปเริ่มวิเคราะห์กันทั้งหมด4คู่ก่อนเลยนะครับคู่ที่1นะครับฟิออเรนติน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของอตาลันต้านะครับคู่นี้เตะกันเวลา 1:45 น.นะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ก่อนครับเรทราคาคู่นี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับต่ออยู่ที่ปอปานะครับผมส่วนเรทราคาสูงต่ำนะครับของคู่นี้นะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งนั่นเองนะครับอัตรา1คูณ2คู่นี้ครับเจ้าบ้านมีน้ำอยู่ที่ 2.34 ครับส่วนทีมเยือนอตาลันต้าน้ำอยู่ที่ 2.89 นะครับผม ก็ดูเลยราคากันไปแล้วนะครับเรามาดูทางด้านของตารางคะแนนคู่นี้กันบ้างนะครับเจ้าบ้านฟิออเรนติน่านะครับอยู่ที่9ของตารางคะแนนครับแข่งไปแล้ว29นัดชนะ11เสมอ8แพ้10นะครับทำประตูไปได้34ประตูนะครับเสียไป32ประตูตอนนี้มีอยู่ที่41แต้มนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอตาลันต้านะครับแข่งไป29นัดเท่ากันนะครับผมชนะ14เสมอ6แพ้9นะครับทำประตูไปได้ถึง47ประตูเลยทีเดียวเสียประตูก็เสียไป34ประตูนะครับผมเรามาดู head to head ของ2ทีมนี้กันบ้างนะครับเจ้าบ้านนะครับชนะไป4ครั้งนะครับเสมอกัน4ครั้งส่วนทีมเยือนอตาลันต้านะครับชนะกันไป5ครั้งนะครับ10นัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาส่วนฟอร์มของเจ้าบ้านตอนนี้นะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ9เสมอ1แพ้0นะครับฟอร์ม10นัดหลังสุดเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยนะครับสำหรับทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ6เสมอ2แพ้2นะครับซึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปเซียเสมอไปที่1-1นะฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งเจ้าบ้านฟิออเรนติน่านะครับไม่แพ้ใครมา6นัดติดแล้วนะครับส่วนฟอร์มทีมเยือนอตาลันต้านะครับ10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้6นะครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญานะครับแพ้ไป0-2นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับ10นัดหลังสุดนะครับผมชนะ4เสมอ2แพ้4ครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะโคโมเนเซ่มา3-1นะครับถือว่าฟอร์มนอกบ้านนัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมเยือน ดูฟอร์มของทั้งคู่ไปแล้วนะครับเรามาดูทางด้านของ line up ตัวผู้เล่นกันบ้างวันนี้เจ้าบ้านฟิออเรนติน่าเปิดมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับส่วนทางด้านของอตาลันต้านะครับเปิดมาในระบบ 3-4-1-2 ครับส่วนตัวผู้เล่น 11 ตัวจริงวันนี้ของทั้ง2ทีมครับก็ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยครับเรามาดูตัวเจ็บกันบ้างครับคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านฟิออเรนติน่านะครับผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควรเลยครับตัวเจ็บเนี่ยมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเป็นทางด้านของสวาตาเลชิริกูนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนนะครับผมก็เจ็บกันไปด้วยกันถึง4ตัวนะครับผมที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับสรุปนะครับคู่นี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นนะครับผมเจ้าบ้านฟิออเรนติน่านะครับโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว10นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง9ครั้งนะครับเสมอเป็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งนะครับ10นัดล่าสุดเนี่ยยิงประตูได้ทุกนัดเลยนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างอตาลันต้านะครับนัดล่าสุดนะครับก็โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแพ้มาที่0-2นะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับก็ยังไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับชนะ4แพ้4นะครับก็ผลงานยังขึ้นลงนะแต่ว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านนัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยบุกไปชนะทางด้านโคโมเนเซ่มา3-1นะครับแต่ดูจากฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับซึ่งดูเหมือนว่าฟอร์มตกไปค่อนข้างพอสมควรเลยบวกกับทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับผมฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างดูดีส่วนทางด้านของสภาพทีมวันนี้ก็ดูพร้อมกว่าด้วยเล่นในบ้านด้วยนะครับค่อนข้างที่ได้เปรียบพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมขอเลือกลงทุนไปที่ทางด้านเจ้าบ้านฟิออเรนติน่านะครับเปิดบ้านตุงตะข่ายรับ3แต้มนะครับผมยังไงก็มีกำไรแน่นอนครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปทางด้านของทีมเจ้าบ้านฟิออเรนติน่านะครับผม มาตอนคู่ที่2ครับคู่ที่2วันนี้นะครับเราไปต่อกันในด้านของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เตะกันค่อนข้างดึกพอสมควรเลยเตะกันเวลา 2:00 นนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้กันก่อนนะครับเรทราคาคู่นี้ครับลิเวอร์พูลต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับผมส่วนเรทราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับอยู่ที่3ลูกครับอัตรา1คูณ2ครับเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดนะครับน้ำมีอยู่ที่ 3.98 นะถือว่าน้ำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวส่วนทางด้านของทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับน้ำอยู่ที่ 1.72 ครับก็ดูเรทราคาไปแล้วนะครับเรามาดูทางด้านของตารางคะแนนคู่นี้กันบ้างครับลีดยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่16ตารางคะแนนเลยทีเดียวนะครับทำประตูไปได้ถึง39ประตูนะครับเสียประตูค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเสียประตูไปถึง54ประตูเลยทีเดียวตอนนี้มีอยู่ที่29แต้มครับส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับแข่งไปทั้งหมด29นัดนะครับแข่งไปน้อยกว่า1นัดนะครับชนะ12เสมอ8แพ้9นะครับทำไปได้ถึง50ประตูเลยทีเดียวเสียไปถึง35นะครับก็ถือว่าเสียปานกลางแล้วกันไม่ได้เสียเยอะมากมายนะครับผมแต่แต้มตอนนี้มีอยู่ที่44แต้มนะครับเรามาดู head to head ของทั้งคู่กันบ้างครับ10นัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยเคยเอาชนะได้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอไป2ครั้งส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลครับชนะได้ถึง7ครั้งเลยทีเดียวเรามาดูฟอร์มเจ้าบ้านตอนนี้ก่อนครับฟอร์มเจ้าบ้านนะครับ10นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้6นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซก็แพ้ไปถึง5-1เลยทีเดียวนะครับฟอร์มนัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างแย่พอสมควรเลยนะครับโดนถล่มถึง5-1ในบ้านของตัวเองนะครับทางด้านของเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับผม9นัดหลังสุดชนะ3เสมอ3แพ้3ถือว่าฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่แต่มาดูฟอร์มทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างครับ10นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับผมชนะ3เสมอ3แพ้ถึง4เลยทีเดียวนะ นัดล่าสุดนะครับผมเล่นในบ้านของตัวเองเปิดบ้านรับการมาเยือนของหัวตารางอย่างอาร์เซนอลนะครับก็แบ่งกันไปคนละ1แต้มนะครับเสมอกันไปที่2-2นั่นเองนะครับเล่นในบ้านนะค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลแต่ว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับคนละเรื่องเลยนะครับผมเล่นนอกบ้านเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1-6เลยทีเดียวนะครับผมนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอเชลซี0-0นะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมก็โดนถล่มกลับมาถึง4-1เลยทีเดียวนะถือว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะใช้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับส่วน line up ตัวผู้เล่นวันนี้นะครับทางด้านของลีดยูไนเต็ดเปิดมาในระบบ 4-2-3-1 ครับก็ผู้เล่นก็หน้าเดิมๆครับสำหรับทางด้านของลีดยูไนเต็ดส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลวันนี้นะครับผมออกไปเยือนนะแต่วันนี้ค่อนข้างมั่นใจเลยทีเดียวเปิดมาในระบบเกมรุก 4-3-3 นะครับซึ่ง3ประสานกองหน้าลาดตาข่ายวันนี้นะครับก็หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปีกขวาครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับผมตัวกลางก็จะเป็นกักโปนะครับส่วนทางด้านของปีกซ้ายก็เป็นแฮร์รี่โดนเดนะครับผมกลางวันนี้นะครับมีฟาบินโยมีเฮนเดอร์สันแล้วก็ดีอาโก้นะครับส่วนหลัง4นะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนคนเดิมเลยครับมาติฟฟานไดแล้วก็โรบินสันนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นคนเดิมนะครับเบเกอร์อาริซอนเนาะก็ดูจาก line up ตัวผู้เล่นแล้วนะครับเรามาดูทางด้านของตัวเจ็บกันบ้างวันนี้ครับทีมเจ้าบ้านเจ็บไปแค่3ตัวนั้นตัวเดิมหน้าเดิมๆนั้นเลยที่เจ็บไปครับ3ตัวนะครับผมก็ตัวแรกเลยก็เป็นทางด้านของไทเลอร์อาดัมนะครับผมคนที่2ก็สจวตจันลานะครับคนที่3ก็แม็กซิเลียนเวเบอร์นะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับตัวเจ็บก็มีกันอยู่ที่5ตัวเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสเตฟานบาเจติสนะครับผมลิดวิลเลียมนะครับนาบี้เกเอต้าอิบาฮิมาโคนาเต้นะครับแล้วก็คาวินแรมซี่นะครับผมก็ดูฟอร์มทั้ง2ทีมไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่น11ตัวจริงที่ลงแข่งขันวันนี้ครับคาดว่านะครับลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้ผลงานการออกไปเยือนนอกบ้านจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผลงานในบ้านเนี่ยค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวส่วนทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับฟอร์มช่วงนี้ก็ค่อนข้างแย่พอสมควรเลยนะครับซึ่งลิเวอร์พูลนัดที่แล้วนะครับที่เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยก็สามารถยันเสมอกับหัวตารางอย่างอาร์เซนอลได้นะครับวันนี้ออกมาเล่นนอกบ้านนะครับผมก็ฟอร์มยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมขอเลือกไว้ใจของทางด้านลิเวอร์พูลดีกว่านะครับวันนี้นะครับดูจาก rate ราคาครับผมก็ต่อมาได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับต่อที่ครึ่งควบลูกเท่านั้นนะครับผมน้ำอยู่ที่ 0.88 นะครับบุกไปเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับซึ่งอยู่ที่16ของตารางคะแนนเลยทีเดียวนะครับผมคาดว่าวันนี้น่าจะบุกไปเก็บ3แต้มได้นะครับผมแต่อาจจะทำประตูได้ไม่มากแต่ขอให้แค่ชนะ1ลูกก็ยังได้กำไรนะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปทางด้านของทีมหงแดงอย่างลิเวอร์พูลดีกว่านะครับผมน่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากนะครับมาต่อกันคู่ที่3นะครับเซลตาบีโก้เปิดบ้านรับการมาเยือนของมายอก้านะครับคู่นี้นะครับเป็นศึกของทางลาลิก้าสเปนนะครับเตะกันเวลา 2:00 นนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันบ้าง rate ราคาคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเซลตาบีโก้ต่ออยู่ที่ 0.5 หรือว่าครึ่งลูกนะครับดู rate ราคากันไปแล้วนะครับเรามาดูสูงต่ำคู่นี้กันบ้างสูงต่ำคู่นี้อยู่ที่2ลูกนะครับผมก็เปิดมาโอเคเลยนะครับเปิดสูงมาแค่2ลูกเท่านั้นนะครับเรามาดู rate ราคา1คูณ2กันบ้างเจ้าบ้านเซลตาบีโก้นะครับน้ำอยู่ที่ 1.80 นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนมายอก้านะครับน้ำอยู่ที่ 4.58 นะครับดู rate ราคาไปแล้วเรามาดูตารางคะแนนคู่นี้กันบ้างนะครับตารางคะแนนคู่นี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านเซลตาบีโก้นะครับอยู่ที่10ของตารางคะแนนนะครับแข่งไปแล้ว28นะครับชนะ9เสมอ9แพ้10นะครับทำประตูไปได้36ประตูเสียไปถึง39ประตูเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่ที่36แต้มครับส่วนทางด้านของทีมเยือนมายอร์กานะครับตอนนี้อยู่ที่12ตารางคะแนนนะครับแข่งไปแล้ว28เท่ากันนะครับชนะ9เท่ากันนะครับเสมอ7นะครับผมแพ้ถึง12นาทีตอนนี้ทำประตูไปได้25ประตูนะครับเสียไป30ประตูนะครับตอนนี้มีอยู่ที่34แต้มนะครับผมแต้มเนี่ยไล่กันมาเลยนะครับส่วน head to head ของคู่นี้นะครับเจอกัน10นัดหลังสุดนะครับทางด้านเจ้าบ้านเซลตาบีโก้ชนะไป2นะครับเสมอกัน4ครั้งส่วนทางด้านของมายอร์กานะครับสามารถเอาชนะไปได้4ครั้งครับนัดล่าสุดเลยนะครับเซลตาบีโก้บุกไปเยือนมายอร์กามานะครับก็โดนมายอร์กาตบกลับมาที่1-0นั่นเองนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านนะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ5เสมอ4แพ้1นะครับนัดล่าสุดเลยนะครับบุกไปเยือนเซบีย่าก็จบมาที่2-2นะครับแบ่งแต้มกันไปคนละแต้มส่วนฟอร์มในบ้านนะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ4แพ้แค่1ครั้งเท่านั้นถือว่าฟอร์มการเล่นในบ้านค่อนข้างดูดีเลยนะครับแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแพ้กับแอตเลติโกมาดริดไป0-1นะครับเมื่อวันที่12เดือนกุมภาพันธ์ปี2023ที่ผ่านมานะครับส่วน3นัดต่อมาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเสมอ1ชนะ2นะครับซึ่งนัดล่าสุดเสมอทางด้านอัลเมเรียไป2-2นะครับก็ออกสูงมา3นัดติดแล้วนะครับผมตาบีโก้ในการเล่นในบ้านของเขานะครับส่วนฟอร์มการเล่นของทางด้านทีมเยือนมายอร์กานะครับ10นัดหลังสุดชนะ2เสมอ3แพ้5นะครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับทางด้านมายาโดลิกที่3-3ครับแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเสมอ2แพ้ถึง7เลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างแย่พอสมควรนะครับไม่ชนะใครมา9นัดติดแล้วนะครับผมส่วนทางด้าน line up ตัวผู้เล่นวันนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยเปิดมาในระบบ 4-2-2 ส่วนทางด้านของมายอร์กานะครับเปิดมาในระบบ 3-5-2 ส่วนทางด้านของตัวเจ็บคู่นี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะเจ็บไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเจ็บไปด้วยกันถึง4ตัวนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนนะครับติดโทษใบแดงไป2ตัวนะครับผมแล้วก็เจ็บกันไป1ตัวนะครับผม ก็ดูจาก line up แล้วก็ฟอร์มการเล่นของคู่นี้แล้วนะครับนัดล่าสุดนะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านนะครับที่ออกไปเยือนมานะครับก็สามารถเสมอกับทางด้านเซบีย่ามาได้2-2ครับส่วนการเล่นในบ้านของเขานัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็เสมอกับอัลมาเรียมา2-2นะครับก็ออกสูงถึง2นัดเลยทีเดียวส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างมายอร์กานะครับก็เป็นทีมที่เล่นดีทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมทำประตูได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับแล้วก็เสียประตูไปเยอะเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ2ทีมนี้เนี่ยคาดการณ์ไม่ยากเลยนะครับดูจากฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่แล้วครับเป็นทีมที่ทำประตูได้ค่อนข้างดีทั้ง2ทีมเลยทีเดียวนะครับระบบเกมรุกเนี่ยค่อนข้างดีเลยส่วนทางด้านของระบบเกมรับนะครับผมค่อนข้างแย่เลยทั้ง2ทีมเลยนะครับถึงแม้จะทำประตูได้เยอะแต่ก็เสียประตูเยอะเหมือนกันนะครับฟอร์มนัดล่าสุดที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นวันนี้ครับทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันนะครับซึ่งฟอร์มเนี่ยออกมาแบบนี้ทั้งคู่ครับคาดการณ์ได้ว่าวันนี้นะครับคู่นี้นะครับน่าจะไปสูงได้แน่นอนนะครับเพราะว่าดูจาก rate ราคาแล้วนะครับผมสูงเนี่ยอยู่ที่2ลูกเท่านั้นนะครับยังไงวันนี้ก็ยิงไม่ต่ำกว่า3ลูกแน่นอนครับวันนี้นะครับขอเลือกลงทุนไปทางด้านสูงนะครับผม2ลูกนะครับผมน่าจะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอนนะครับกดไปเลยนะครับสูง2ลูกค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับ มาตอนคู่ที่4คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับผมเราไปทางด้านของลีกาโปรตุเกสกันบ้างนะครับวิเซล่านะครับเปิดบ้านรับการไปของบาวิต้านะครับคู่นี้เตะกันเวลา 2:15 น.เรามาดู rate ราคาคู่นี้กันบ้างครับ เจ้าบ้านวิเซล่านะครับต่อที่ครึ่งลูกนะครับผมส่วนสูงต่ำคู่นี้ครับอยู่ที่2ควบ2ลูกครึ่งนะครับผมเรามาดูเลยราคา1คูณ2กันบ้างนะครับเจ้าบ้านนะครับน้ำอยู่ที่ 1.90 ของทางด้านทีมเยือนบาวิต้านะครับน้ำอยู่ที่ 3.87 เลยทีเดียวก็ดูเลยราคาไปแล้วเรามาดูตารางคะแนนของคู่นี้กันบ้างนะครับตอนนี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านวิเซล่าอยู่ที่ 8 ของตารางคะแนนนะครับผมแข่งไปแล้ว 27 นัดนะครับชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 11 ทำประตูไปได้ 31 ประตูเสียไป 28 ประตูนะครับตอนนี้มีอยู่ที่ 38 แต้มส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบาวิต้าวันนี้นะครับแข่งไปแล้ว 21 นัดนะครับชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ 12 ครับทำประตูไปได้ 32 ประตูนะครับผมเสียไปถึง 45 ประตูเลยทีเดียวนะครับตอนนี้มีอยู่ที่ 33 แต้มนะครับเอามาดู head to head คู่นี้กันบ้างนะครับคู่นี้เจอกัน 7 นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านเอาชนะไปได้ครั้งหนึ่งครับเสมอ 5 ครั้งแล้วก็ทางด้านทีมเยือนนะครับก็เอาชนะมาได้ 1 ครั้งนะครับคู่นี้เนี่ยค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวส่วนใหญ่เนี่ยจะออกเสมอนะครับซึ่งนะครับออกสูงมาถึง 2 นัดรวดแล้วนะครับคู่นี้นะครับผมจบไปที่2ประตูต่อ2 2 นัดรวดแล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านนะครับ10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดนะครับบุกไปเยือนทางด้านของซาตาคารามานะครับผมก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้1ประตูต่อ0นะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับ9นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาซาเพียก็เอาชนะไว้ได้3ประตูต่อ1ครับส่วนฟอร์มของทีมเยือนอย่างบาวิต้านะครับ10 นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิตอเรียกิมาไลก็เอาชนะมาได้2ประตูต่อ1นะครับส่วนฟอร์มการออกไปเยือนของบาวิต้านะครับ9นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ถึง 6 ครั้งเลยทีเดียวนัดล่าสุดนะครับบุกไปเยือนของทางด้านมาริติโมนะครับก็แพ้มาที่4ประตูต่อ2นะครับดูจากฟอร์มการเล่นกันไปแล้วนะครับเรามาดู line up ตัวผู้เล่นนะครับ line up ตัวผู้เล่นคู่นี้นะครับผมยังไม่มีการอัปเดตมาจากวงในนะครับถ้าเกิดนะครับมีการอัปเดตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ในกลุ่มของเรานะครับผมซึ่งทางด้านของทีมเยือนวันนี้นะครับมีตัวที่ติดโทษใบแดงอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นเป็นทางด้านของรูดิโกอาบาการนะครับผมก็ติดโทษใบแดงไปตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ปกติเลยทั้ง2ทีมนะครับวันนี้ตัวผู้เล่นทั้ง2ทีมเนี่ยค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวนะครับก็ดูจากฟอร์มทั้ง2ทีมแล้วนะครับวันนี้นะครับทางด้านของเจ้าบ้านวิเซล่านะครับผมก็ทำประตูมาได้3นัดรวดนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างบาวิต้านะครับผมก็โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนะครับผลงานก็ออกไปเล่นนอกบ้านก็ไม่ดีเช่นกันนะครับซึ่งเสียประตูเนี่ยเสียประตูค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม นัดล่าสุดนะครับเสียประตูมาถึง4ประตูเลยนะครับนับรวม3นัดที่ผ่านมานะครับทางด้านของบาวิต้าเสียประตูไปถึง8ประตูเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมออกไปเล่นนอกบ้านนะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบพอสมควรเลยนะครับบวกกับฟอร์มนัดล่าสุดนะครับผมก็ทำประตูได้ด้วยเช่นกันนะครับทางด้านของบาวิต้านะครับผมก็เป็นทีมที่เสียประตูเยอะทีมหนึ่งนะครับผมส่วนนัดล่าสุดเนี่ยโชว์ฟอร์มมาได้ดีนะครับผมก็ทำประตูไปได้ถึง2ประตูเลยทีเดียวส่วนด้านเจ้าบ้านวิเซล่านะครับก็ทำประตูมาได้ถึง3นัดติดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้มาเจอกันนะครับคาดว่าวันนี้นะครับเล่นราคาสูงต่ำครับเปิดมาที่2ควบ2ลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมน่าจะมี3ลูกได้แน่นอนนะครับคู่นี้เพราะฉะนั้นผมขอไปเลือกที่สูงดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าไปทางด้านของทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยน่าจะคาดการยากพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มขึ้นลงทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าสูงนะครับน่าจะมาได้แน่นอนครับขอเลือกไปที่สูงนะครับผมน่าจะทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านได้แน่นอนนะครับผมตามมาได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับวันนี้แนวทางสำหรับ4คู่นะครับวันนี้ก็โปรแกรมบอลเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมก็เลยจัดให้ประมาณ4คู่เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับใครที่สนใจนะครับอยากตามก็ตามได้เลยนะครับผมหรือใครนะครับที่อยากเข้ามาร่วมเป็นกลุ่มเดียวกับผมนะครับก็สามารถแอดไลน์ DMY88 เข้ามากันได้เลยครับเข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมส่วนใครนะครับที่มีกลุ่มนะครับแต่ว่ายังต้องเสียค่ารายเดือนนะครับก็ลองเปิดใจย้ายมาอยู่ในกลุ่มของผมดูครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัว VIP นะครับผมหรือว่าบอลสดหรือว่าบอลสเต็ปนะครับผมในกลุ่มของผมเนี่ยก็มีแนวทางมาให้กันตลอดนะครับถ้าไม่อยากพลาดสิ่งดีๆแบบนี้นะครับเพียงแค่แอด DMY88 เข้ามานะครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับซึ่งในกลุ่มของผมนะครับผมก็มีบอลสดให้ดูกันด้วยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคู่ใหญ่ๆนะครับเป็นภาคไทยด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ขอกำลังใจหน่อยละกันนะครับเพื่อที่ครั้งหน้าเนี่ยก็จะได้นำแนวทางมาให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเมื่อเวลาที่ผมอัพคลิปนะครับผมมันก็จะได้แจ้งเตือนให้ทุกท่านเนี่ยได้มารับฟังแนวทางของทางด้านแดงมาเลกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ